กินใช่ไหมว่าแค่ลงไปจุดลงไปไม่รู้ถนนจูจูอือต้องทำเป็นดวงจันทร์
ทำเป็นดวงจันทร์เหรอลูก
อืม ดวงจันทร์นี่ไงดวงจันทร์
ดวงจันทร์ โอ้โหดวงโตเลย ดวงจันทร์ดวงโตเลย
ดวงจันทร์ดวงเล็กดวงเล็กดวงเล็ก
เอาวันดวงเล็กโอเค
ดวงเล็กที่สอง
อ่าฮะ
ที่สองที่สองที่สอง
อ่าฮะ
โอ้ยเยอะองค์กรอันใหญ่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 ว่าอันใหญ่ใหญ่ดูดู
เจ๋ๆโตๆเลยนะ
นี่นำชื่อสกุลสกุลสกุลโอชานาภู
นามสกุลโบชา
โอชาทำงานยุ่งมากนะ
อือหือโบชาทำงานอะไรอยู่คะ
โอชาทำงาน
โอเคยุ่งมากเลยเขียนเขียนอยู่เนาะมี
ไม่ใช่เชดูนี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เมื่อกี้เขียนกันในไนท์นี่มันไม่ได้ยินอยู่
อินทรชิต
อันทาบาชิอันทาบาชิ
บิดเบือนกายิน
ไอยิง
เหมือนองค์อมรินทร์
ไอยิง
ทรงคชเอราวัณทรงคชเอราวัณ
คาราบัน
ชาละวัน
เขียนคาราบัน
ช้างนิมิตมายา
อ่าไหนลูกจะเขียนว่าอะไรนะ
ภาษาจะเขียนว่าอย่าอม
ยาอม โอเคอ่ะลองค่ะ
ไงอย่าอม
อือหือโอเค
ไงอย่าอมของหนู
อือหือ
ของเราอีกหนึ่งอัน
โอ้โหแล้วมีของโบชาป่ะ
มีของไปแค่หนึ่งอัน
อ๋อแล้ว
มีของไหนไหนหนึ่งอัน
โอเค
ด้วยไหนมีของเหมือน
อ่ะเดี๋ยวสบไปใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ่ะ
มีของเราอีกด้วยยังไง
เขียนยาอันนั้นใช่ไหม
นี่ไงอ้อยอัน
อือหือ
อ้อยอัน
อือหือ
นี่นี่ไงยาประชา
ใช่ยาของโบชาเป็นยาชิกกี้ไมล์
ไม่ใช่ยายาคิดได้ไหม
ชิกกี้ไมล์คืออันอีกอันหนึ่งลูกหนูมีหลายอันหาอะไรไหม
ฝนฝนตกฝนตกแบบแม่ฝนตกฝนตกอยู่ไหน
ฝนตกเต็มรู
ฝนตกอยู่ไหน
อ่าฝนตกเต็มเลย แล้วฝนตก
นี่นี่ไงฝนตก
อ่าฮะ แล้วฝนตกมีอะไรอีก
อันนี้ไม่ใช่ฝนตก
ไม่ใช่ฝนตกโอเค
อันนี้ใช่ฝนตกดุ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 กหนึ่ง
อ๋อแล้วฝนตก อืม
นี่ไปปิดประตูก่อน
เอาไปปิดประตูก่อนใช่เมื่อวานมีต้องวิ่งไปปิดประตูใช่ไหม
ใช่
ฮะโบชาปักเทียนวันเกิดโบชารู้โบชารู้ได้ไงอะโบชาได้ยินมาจากไหนอะ
นายดินมาจากปะเดา
เต่า
คนพ่อ
คุณเต่าพูดเพราะเหรอ คุณเต่าพูดเพราะอ๋อ รู้แล้ว
ปลาเจ้าปลาหมึกหนู
หมึกนะ หมึกน้อยหมึกน้อยเอ๋ย
หนูเอ้ย
ปีที่แล้ว ลุงปักเทียนเค้กวันเกิดให้หลานทั้งหมดหกเล่ม ปีนี้ต้องปักกี่เล่มนะ ใช่ไหม
พับพับวิชาจะพับ
ครับได้เลย
วิชาจะเขียนได้นี้อีก
ได้สิเหรอ
ดึงเรื่องราวจากในนิทานมาพูดในชีวิตประจำวันได้
อืมเก่งเนาะ
มันมีพับอามันมีพับ
ให้ไม่ช่วยเหรอได้สิ
ที่มันมีพับ
อืม
โอชาสูง
ไม่ใช่จะเขียนได้ตรงนี้
ได้สิคะ
ไม่ใช่จะเขียนตรงนี้ อันนี้ยังเขียนได้นะ
ได้
ฝนฝนตกฝนตกรีบเข้า
รีบเข้ารีบเข้าเดี๋ยวไม่ทัน
นี่ไงฝนตกเยอะแยะ
โอ้ตกเป็นหิมะ
เส้นตรงด้วยอ่ะค่อนข้างตรงด้วยแล้วล่ะ
ฝนตก ดู
มือนิ่งจัง
นี่นี่
อืม อืม
ต้องไปทางนู้น
ต้องไปทางนู้น แล้วเขาไปทางซ้ายได้ไหมลูก
ไปทางเช้าไปทางเช้าตรงแรก
เออ แล้วไปทางขวาได้ไหมคะ
ไปทางขวาได้ยังไงไปทางขวาได้ไม่ทางขวา
ไม่ใช่ไม่เก่า
ไม่ไม่ก็ให้
ไหนในทายาให้
เขาให้
ในทายาให้
มันมันมีลูกลูก
อืมลูกๆเอาแล้วมี
ใช่ลูกๆได้พี่เขา แล้วเขาไปทางไหนอีก
ทางนี้ครับเอาไป
ฝนตกแล้วเขา เอาหนูให้มันมีพับมีพับให้แล้วแล้วเขาไปทางไหนอีก
เอาไปทางนู้น
อ๋อเขาขึ้นข้างบนใช่ไหม
ทั้งคนทั้งคน
ไหนขึ้นข้างบนยังไง
มอเตอร์ไซค์
โอ้มอเตอร์ไซค์คันใหญ่เลยเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คันเล็กเหรอ
ไม่ใช่
คันเล็กป่ะ
คือเล็ก
อ๋อคันเล็ก คันเล็กจิ๋วไหมหรือเล็กเฉยๆ
เล็กคิ้ว
อ๋อเล็กจิ๋ว
คุณของคุณลุงเล็กคิ้ว
อ๋อของคุณลุง
ของของคุณลุงใหญ่
อ๋อ มีหลายคันใช่ไหม
ใหญ่ค่ะ
อ่าแล้วมอเตอร์ไซค์นั่งได้กี่คนนะลูก
ไม่ได้
นั่งไม่ได้เลยเหรอ
นั่งได้
นั่งได้ไหม
นั่งได้เนาะ
อืมผมเข้าตาลมมันปลิวเข้าไป
ตกลงใช้ไม่ได้
ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างสลับกัน
ว่าว่าใช่จะเขียนในเคอร์เบฟ
ไมโครเวฟเอาสิคะอ่ะไมโครเวฟ
นี่ไงไมโครเวฟ
อ๋อ อยู่
นี่ไงไมโครเวฟ
อยู่ตรงนี้เหรอคะ
อยู่ตรงนี้
อ๋อฮะ แล้วไมโครเวฟมีกี่เครื่อง
ไม่หกเจ็ดผมว่าเจ็ดตายผมมันมี
ห้าหกเจ็ดบาทด้วย
นุ่ม.